สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมโรเช่นเคยครับ วันนี้ทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ในสุดสัปดาห์นี้มีฟอร์มูล่าวันนะครับ ในวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ รอบ เอฟ พี สอง แล้วก็เวลาประมาณสัก สามทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกำลังที่ผมกำลังอัดรายการอยู่นะฮะก็คิดว่าน่าจะตัดต่อแล้วก็กลับมาดู เอฟ วัน ทันนะฮะ ใครที่ยังไม่เคยดู เอฟ วัน นะครับ ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่มีความรู้สักเท่าไหร่ว่าเอ๊ะดูยังไงไม่เข้าใจนะฮะก็แนะนำให้ไปติดตามช่อง YouTube ของผมอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ ไปให้กำลังใจกันตรงนั้นนะฮะจะนำเรื่องราวของ Formula วันเนี่ยไปคุยในช่อง เอฟ วัน Thailand กันด้วยเนาะอ่ะก็ True Sport หนึ่งนะครับ ใครที่จะดูนะครับใน Sprint Race นะฮะเวลาประมาณ สามทุ่มครึ่งนะครับ การแข่ง sprint วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นการแข่งแบบเต็ม race นะครับ อันนั้นก็เวลาประมาณ สามทุ่มกว่าๆเป็นต้นไปก็standby รอไว้เลยนะครับ True Sport หนึ่งนะฮะแต่ประเด็นเรื่องราวของ MotoGP วันนี้เราจะมาคุยกันถึงทีม Suzuki หรือว่าคนบ้าทีมโดยเราจะโฟกัสไปที่นักแข่งหมายเลข สามสิบหก ครับ อดีตแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบ โจอันเมียนั่นเองนะฮะ ตามจริงแล้วก็คงจะต้องคุยทั้งรินไปด้วยนะครับ แต่แต่อาจจะไม่ได้ว่าโฟกัสมากมายเท่ากับเมียนะฮะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของเส้นทางของทั้งคู่นะครับว่าทำไมถึงอาจจะยังไม่มีความชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะว่าตกลงว่าเขาจะไปอยู่ทีมไหนอย่างไรกันแน่นะครับ มีการออกมาพูดถึงอนาคตของอดีตแชมป์โลกผู้นี้นะครับ อดีตแชมป์โลกหมายเลข สามสิบหก โดยผู้จัดการส่วนตัวของเขาก็คือปาโก้ซานเชสเป็นผู้จัดการที่ฝีปากกล้ามากๆฮะกล้าไม่กล้าทุกคนฮะไปไฟกับทางบอสของ เค ที เอ็ม มาแล้วนะครับ ไปวิพากษ์วิจารณ์ เค ที เอ็ม ซะเสียเลยนะ เพราะว่าผู้จัดการคนนี้เขาก็ดูแลในส่วนของจอห์นเมียแล้วก็ทางเรมี่การ์ดเนอร์ด้วยนะฮะ ดังนั้นมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงสอง Tech ทรี เค ที เอ็ม ด้วยเหมือนกันนะครับ กับคลิปวันนี้อาจจะมีหลายๆคนนะครับที่อาจจะวกไปวนมาหน่อย คือมันไม่อาจที่จะพูดไปทีละคนได้นะครับ โดยที่แบบว่าพูดคนนึงจบปุ๊บแล้วก็ค่อยไล่ไปทีละคนไม่ได้ฮะ เพราะว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวกันนะฮะ บางประเด็นมันเกี่ยวบางประเด็นมันไม่เกี่ยวผมก็เลย บางทีผมอาจจะเลี้ยวกลับมาหา เค ที เอ็ม สักพักหนึ่งก็อาจจะแวะไปหา Suzuki อีกดังนั้น หวังว่าทุกคนก็คงจะไม่งงแล้วก็เข้าใจนะฮะคือคือพยายามที่จะเรียบเรียงให้มันออกมาให้มันง่ายที่สุดนั่นแหละนะ มาในส่วนของจอห์นเมียก่อนนะครับ ก็เขาเองเคยพูดนะครับว่าผมเนี่ยไม่ไม่เข้าใจ อนาคตของตัวเองเลยนะครับ ยังไม่แน่ใจว่ามันจะไปลงเอยตรงไหน มีแต่สื่อมีแต่อะไรที่เขียนกันว่าผมจะไปตรงนั้น ผมจะไปตรงนี้ ผมเองยังไม่ทราบเลย นั่นก็คือปากคำของเจ้าตัวนะครับ ก่อนเอ่อน่าจะพูดไว้น่าจะประมาณเป็นเดือนแล้วล่ะ ความจริงแล้วเขามีข่าวล่ำข่าวลือที่จะออกไปอยู่กับทีม Repsol Honda นะฮะไปแทนที่ Pol Espargaro เนี่ยนานแล้ว แต่มันก็ไม่สำเร็จเสร็จสิ้นสักทีหนึ่งนะฮะทุกคน แต่วันนี้เนี่ยทางผู้จัดการส่วนตัวปาโก้ซานเชสเนี่ยออกมาบอกนะฮะว่า ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ปาโก้เนี่ยก็ออกจะแบบว่าวินวินหน่อยนึง เพราะว่า เขาก็ต้องการที่จะให้นักแข่งของเขาเนี่ยแบบว่าสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าที่จะมาพะวงอยู่ว่าตกลงจะได้ไปไหนอะไรยังไงกันแน่ใช่ไหมครับเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้จัดการทีม Repsol Honda ก็คืออัลเบโต พูอิกเนี่ยถึงไม่แบบว่าเปิดเซ็นสัญญาอะไรสักทีนึง จะต้องไปกักกักรออะไรกันแน่ นี่ก็คือสิ่งที่เขาไม่เข้าใจแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย ที่จริงคุณน่าจะไปถาม อัลเบโต พูอิกนะบางคำถามเนี่ยผมตอบให้คุณไม่ได้หรอกคุณยังไม่ต้องไปถามบอสของทาง Repsol Honda เขาอ่าแกก็โยนไปนู่น แต่ตามจริงแล้วถามว่าอัลเบโต พูอิกเคยพูดถึง Suzuki ไม่เคยพูดอยู่นะครับเมื่อนานมาแล้วล่ะน่าจะประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะน่าจะประมาณสักเดือนกว่าๆมาแล้วครับมีการแถลงข่าวแล้วก็พูดกันแต่เขาอาจจะพูดจาเหมือนไม่ค่อยดีนักหมายถึงว่าต่อสองนักแข่งเนี่ย เขาบอกว่าเหมือนเหมือนประมาณทำนองว่า ก็ ทางนักแข่งของ Suzuki เนี่ยเที่ยวไปเจรจากับคนนั้นกับคนนี้ทีมนั้นทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเหมือนว่ามันดูดูดูไม่งามอะไรอย่างนั้นไงอ่าแล้วอย่างนี้จะให้เขามารับจะให้เขามาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้เหมือนสะเทือนอกสะเทือนใจ หรือเราอาจจะอ้างอิงไว้ตกลงว่าอัลเบโต พูอิกเนี่ย อาจจะยังยังไม่เปิดใจที่จะรับคนนี้หรือว่าลึกๆเนี่ยมีอีกคนหนึ่งอยู่ ที่ไม่ใช่โจอันเมียอยู่ อ่าทุกคนลองลองคิดดิฮะ แต่ที่ไม่ต้องคิดก็คือปาโกซานเชสเนี่ยครับเขาบอกนะเขาเขาบอกเผื่อไว้ว่าจริงๆถ้า Honda จะไปเล็งเปโดรคอสตานะฮะนักแข่งดาวรุ่งหมายเลขห้าสิบเอ็ดจากโมโตทู อดีตแชมป์โลกโมโตทรีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับหลายคนน่าจะเป็น เอฟ ซี ของนักแข่งดาวรุ่งชาวสเปนคนนี้ใช่ไหม ปาโกซานเชสบอกว่าอุ้ยถ้าไปเอามองมองที่เปโดรคอสตาเนี่ยมันหนักเกินไป นะฮะ มันหนักเกินไปที่จะไปไปเรียกว่าทิ้งน้ำหนักความคิดไปที่เด็กหนุ่มคนนี้เขาอายุเพิ่งจะสิบแปดเองฮะทุกคน อ่านะครับดังนั้นก็คือ น่าจะให้เขาได้อยู่ในโมโตทูก่อนดีไหมอะไรอย่างนี้ไง นะครับไม่ไม่ไม่น่าจะคือตอนแรกเขาลังที่บอกว่าลังเลไม่เซ็นโจอันเมียให้สักทีเนี่ยทางปาโกซานเชสบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเปโดรคอสตานะ เพราะเขายังเชื่อมั่นนะครับว่าอาคอสตาเนี่ยยังไงก็น่าจะอยู่ในโมโตทู ส่วนตัวเองเนี่ย ผมผมผมมองนะฮะว่า จริงๆแล้วเปโดรคอสตาก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะขึ้นมานะครับต่อให้จะขึ้นมาทีมไหนก็แล้วแต่ละ ยังยังไม่สมควรที่จะไปใจร้อนขนาดนั้นนะอายุเขาแค่สิบแปดเองครับแม้ว่าจะเขาเรียกว่าอยู่ใน อยู่ในกฎกติกาแล้วสามารถที่จะลงแข่งได้แล้วอายุอายุเขาเนี้ยได้แล้วเนี่ย แต่ประสบการณ์มันเป็นสิ่งที่ที่จำเป็นที่จะต้องมีนะฮะการขับเคี่ยวมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่รุ่นเล็กรุ่นกลางแล้วก็รุ่นใหญ่ขึ้นไปเนี่ยนะดังนั้นก็เห็นด้วยกับซานเชสนะครับที่ที่มองว่าแหมถ้าเกิดว่าถ้าอคอสตาขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าการตัดสินใจที่โง่พอสมควรอะไรแกบอกมาประมาณนั้นนะฝีปากกล้าอยู่แล้วไง นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตรงนี้มันจะเป็นอะไรล่ะฮะ อืมมันจะเป็นอะไรครับ ถ้าส่วนตัวมันน่าจะมีประเด็นหนึ่งอยู่ก็คือเรื่องของ สัญญาหรือเปล่าครับเรื่องของต้นสังกัดที่เขาอาจจะยังมีสัญญากันอยู่กับโพสต์ปาโกโรที่ยังมันยังไม่สุด มันน่าจะสุดประมาณสิ้นสุดเดือนนี้ไปกรกฎาคมไป ก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมาได้ ต่อให้ไปเซ็นกันไว้จริงจะไปเซ็นสัญญาใจจะไปนัดเจอนัดคุยอะไรกันเนี่ยนะฮะแต่ก็ไม่สามารถที่จะเรียกว่ามามาเปิดเผยอย่างเป็นทางการได้ก็คือถ้าในทางทางการทางกฎหมายทางอะไรเนี่ย อาจจะยังติดขัดตรงนั้นอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นเป็นข้อสันนิษฐานจากผม นะฮะแล้วก็รวมทั้ง Suzuki ด้วยครับที่อาจจะมองว่า มันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่เหมือนประมาณว่ายังยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะอะไรอย่างนี้ไง แล้วก็ดูทุกคนดูอเล็กลินส์นะครับเพื่อนร่วมทีมของเขาเนี่ย อันนี้มีความชัดเจนกว่าโจอันเมียเยอะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ทั้งอเล็กมาเกสคนที่เขาจะไปแทนเนี่ย ก็ได้เก้าอี้ได้ที่อยู่ชัดเจนแล้วครับ อ่านะฮะได้ที่อยู่ชัดเจนแล้วบางท่านอาจสงสัยว่าคุณปุ้ยแล้วทำไม ทำไมมาเกสเนี่ยถึงแบบว่าเปิดเปิดตัวได้ล่ะครับ ก็เป็นเพราะว่าอย่างนี้ฮะก็คือมันอาจจะเป็นเรื่องของต้นสังกัดของใครของมันนะครับที่รายละเอียดมันไม่เหมือนกัน ทางนั้นก็คือเอเนบาสเซนินี่เนี่ย อาจจะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแต่แต่เซ็นสัญญากับดูคาติไว้แล้ว ก็คือเซ็นสัญญาโดยตรงกับ Factory ดูคาติฮะเขาจะจับไปไว้ที่ไหนก็แล้วแต่เขาแต่แต่สัญญาในเซ็นกับดูคาติไว้แล้วไม่ได้เป็นนักแข่งเกรซินี่แล้วในปีหน้า ดังนั้นมันก็เลยสามารถที่จะเปิดตัวนะครับอ่าก็มีการลงนามสัญญาเรียบร้อยนะครับกับเกรซินี่ในส่วนของอเล็กมาเคส อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับที่ที่ทำให้แบบว่าเปิดเปิดตัวได้แต่ในส่วนของอเล็กลินส์เนี่ยรู้สึกว่า ก็เจ้าตัวก็บอกใบ้ไปแบบแทบจะไม่ต้องใบ้ละจริงๆแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ถ้าใครมาถามผมผมก็บอกฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่น่าจะมีอะไรแบเบอร์สำหรับรินส์นะฮะ แต่ในส่วนของเมียเนี่ย มันก็ ต้องรอดูนะฮะท่าทีแผนลึกเหลือเกินนะอาร์เบโตพูอิกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขามีก๊อกสองก๊อกสามหรือยังไงนะครับถึงถึงได้บอกว่ารีรออยู่แต่แต่ สองคนเนี่ยผมผมเดาว่าน่าจะติดปัญหาเรื่องเดียวกันแหละหมายถึงว่าเรื่องของสัญญาของต้นสังกัดใหม่ อ่านะครับน่าน่าจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่าคิดว่านะแต่แต่ถ้าจะถามผมว่าสองคนระหว่างสี่สองกับสามหกเนี่ย ผมก็ต้องเทไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สี่สองนะครับว่าไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผฮะ แต่ในส่วนของสามสิบหกเนี่ยโอเคละแนวโน้มมันก็สูงอยู่ แต่จะสูงแค่ไหนเนี่ยผมยังไม่ทราบนะแต่คงไม่สูงเท่าเท่าสี่สองนะสี่สองนี่น่าจะชัวร์กว่า อืมนะฮะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ถ้าสามหกจะเข้ามาแทนสี่สี่แหละครับโพสต์วาโรจะไปไหน บางท่านบอกว่าเอ้าคุณปุ้ยทำไมบอกว่ามีข่าวว่าจะไปเทคทรีแล้วใครจะย้ายออกจากเทคทรีเราจะเป็นการ์ดเนอร์หรือจะเป็นเฟอร์นันเดสนี่ฮะอันนี้ผมจะเริ่มที่จะมา โพสต์วากาโรแล้วเริ่มที่จะไหลไปทาง เค ที เอ็ม แล้วอ่ะมันก็จะวกไปวนมาแล้วทีนี้ เอ่อ น่าจะเป็นกรณีเดียวกันหรือเปล่าฮะ โพสต์วากาโรเองก็ยังคงเหลือสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษรอยู่น่าจะประมาณ ในเงื่อนไขนะครับน่าจะประมาณผ่านพ้นเดือนนี้ไปหรือเปล่านะครับถึงจะไปเปิดตัวกับทีมไหนได้แต่ข่าวลือที่บอกว่ากลับไปถิ่นเก่าไป Tech ทรี เค ที เอ็ม เนี่ย แน่นอนนะว่าไปตรงนั้นก็ยังประกาศเลยยังไม่ได้เพราะว่าสองคนเนี่ย ยังไม่มีท่าทีเพราะว่าอะไรเพราะว่า เรมี่การ์ดเนอร์เองเนี่ย ก็คนที่ดูแลเขาก็คือปาโคซานเชสคนนี้แหละนะฮะแล้วก็ไปมีเรื่องกับ เค ที เอ็ม อยู่ นะไปไปพูดแบบว่าสาดโคลนใส่กันอยู่แต่ในส่วนของ เค ที เอ็ม เนี่ยเขาก็ออกตัวมาแล้วนะว่าเขาไม่ได้มีปัญหากับนักแข่งแต่เขาเนี่ยมีปัญหากับผู้จัดการส่วนตัวของนักแข่ง <laughs> ประมาณนั้น อีกคนหนึ่งฮะราอูเฟอร์นันเดสเนี่ยมีข่าวว่าจะไป อยู่กับลัสซันลาซาลีนะฮะใน ในทีมอาร์พิเลีย อาร์ เอ็น เอฟ Racing Team ในปีหน้า แต่ในส่วนของลาซาลีเองก็ยังตัดสินใจยังยังไม่สามารถที่จะแถลงข่าวหรือว่าเอ่ยออกมาอย่างเป็นทางการได้ มันมันก็เหมือนเป็นประมาณว่าโอเคแหละกฎมันมีอยู่ไง คือต้นสังกัดปล่อยตัวไปแล้วแต่ทีมใหม่เนี่ยเขาเขายังไม่อนุญาตให้เปิดตัวก็ทำไม่ได้ไงฮะ ดังนั้นในในในตอนนี้ถามว่าสัญญาใจระหว่างโพสต์โลกับเทคทรีเนี่ยมีหรือยัง เท่าที่ตามข่าวมาในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยอันนี้น่าจะมีแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ที่ในต่างประเทศในหลายๆสื่อเนี่ยเขาเล่นกันนะฮะ ผมเองก็มีความเชื่อในในอย่างนั้นนะฮะทีนี้ต้องต้องมาลองชั่งใจดูนะครับว่าถ้าเรามาคิดแทนโพสต์ปากาโลนะสี่สี่นะ ต้องสี่สี่ต้องออกไปก่อนนะโจอันเมียถึงจะเข้าไปได้ <laughs> ถ้ามาคิดแทนเนี่ยในส่วนของ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะครับที่เขาขับอยู่สองปีเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันก็เป็นฤดูกาลที่เรียกว่าสวิงไปสวิงมาบทจะดีก็ดีฮะอย่างต้นฤดูกาลเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะสี่สี่เนี่ย บทจะไม่ดีก็เรียกว่าล้มไฮไซด์จนได้เข้าโรงพยาบาลน่ะ จนถึงขั้นว่าลงแข่งไม่ได้นะครับฝืนไม่เจ็บซี่โครงไม่รู้หายหรือยัง ถ้าเกิดมาในแบบนี้นั่นก็หมายความว่าเขาจะต้องแบบว่า รื้อใหม่อันนี้พอสโกจะได้อยู่หรือไม่อยู่เนี่ยเราก็ยังไม่ได้กล้าฟันธงอะนะอันนี้ผมหมายความว่าถ้าเกิดว่ามาร์คมาร์เกซกลับมาเนี่ย อาจจะต้องได้รื้อใหม่ยก ทีมยกอะไรใหม่หมายถึงว่าการพัฒนารถใช่ไหมครับเพราะว่ามันเหมือนมันหลงทางมาไกลแล้ว ถ้าสมมติว่าคิดขำๆคิดเล่นๆนะครับนั่นก็หมายความว่าโพสต์โกเนี่ยก็จะต้อง เรียกว่าเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เหมือนสองปีที่แล้ว อ่าเหมือนปีกว่าๆเหมือนเหมือนปีที่ปีที่แล้วไม่ใช่สองปีฮะเหมือนปีที่แล้ว พี่ขึ้นมานะก็ต้องต้องมานับหนึ่งใหม่ แล้วรถนะครับที่มันเป็นอยู่ในแบบนี้เนี่ย เขาก็พยายามที่จะให้มันขับได้ทั้งทุกคนนะครับในนักแข่งเนี่ยแต่ถ้าลองแล้วเห็นไหมฮะมันก็กลายเป็นว่าจากที่จะดีกลายเป็นร้ายซะงั้น มีแนวโน้มนะครับที่เขาจะทำรถให้มันเข้ากับมาร์คมาร์เคสเพียงคนเดียวเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาเพื่อเอาอ้างอิงเอาความสำเร็จคือในเมื่อพยายามที่จะทำให้มันเป็นไฮบริดเนี่ย แต่ทุกคนเองก็เอื้อมไม่ถึงนะฮะแล้วก็หลงทางกันไป ผมก็เลยมองว่า มันก็ไม่แปลกนะครับถ้าเกิดว่าเขาจะกลับมาแล้วแบบมาร์คมาร์เกสว่าไงก็ว่าตามนั้นคนอื่นไม่ได้ก็ช่างมันอะไรประมาณนั้น มันเหมือนประมาณนั้นมันไม่มีทางเลือกอะไรให้มากมายนะครับ ในส่วนของทาง Honda เนี่ยนะฮะไม่มีทางเลือก คือต่อให้เอาใครมาเนี่ยสุดท้ายแล้วการ การทำรถในปีนี้ยังไงก็ไม่ทันนักแข่งคนนั้นฮะ ต่อให้เอาโจอันเมียมาหรือจะเอาโพสปาโกโรอยู่เหมือนเดิมเนี่ย ก็จะต้องนับหนึ่งใหม่กับนักแข่งคนนั้นอยู่ ถูกไหมฮะนักแข่งคนผู้ที่มาใหม่เนี่ยจะต้องไป เรียกว่าอาจจะมีส่วนนู่นนะครับในการพัฒนารถในระหว่างฤดูกาลก็คือตั้งแต่สนามแรกช่วง มีนาเมษาไปนู่นปีหน้านู่น ถึงจะมีผล นะฮะ อ้าวถ้ามันเป็นเป็นไปในแบบนี้ ถ้าเขาจะไม่มีเก้าอี้อยู่หมายถึงโพสปาโกโรนะฮะการกลับไปใน เค ที เอ็ม มันคุ้มค่าไหมล่ะมันจะดีกว่าไหมหรือจะไปเป็นเหมือนหนีเสือป่าจระเข้อีกเพราะว่า เค ที เอ็ม ก็ ก็เหมือนสวิงอยู่นะฮะก็เหมือนสวิงอยู่แต่แต่ถ้าผลงานถ้าเอามาเทียบกับ Honda ในตอนนี้ก็ยังคงถือว่าดีกว่า Honda อยู่ นะฮะยังยังถือว่าดีกว่าแบดบินได้รู้สึกว่าจะมีคะแนนสะสมอันดับที่หก ก็ขออภัยนะฮะที่เสียงหมามันเห่ามันหอนเนี่ยนะครับอยู่บ้านผม control ไม่จริงหมายถึงว่าบ้านคนอื่นนะฮะ ก็พอมันไปในแบบนี้ถ้าถ้าถ้าถามว่าเอาเอาในชั่วโมงนี้ก็คือน่าจะดีกว่า Honda อยู่แต่ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อคืออย่างน้อยๆใน เค ที เอ็ม ก็ได้ใช้รถสเปคเดียวกันนะฮะทุกคนนะก็คือไม่มีทีมหลักไม่มีทีมรองครับ Factory Brad Binder กับ Jack Miller ผู้มาใหม่ปีหน้าเนี่ยได้ใช้แบบไหน Tech ทรี ก็จะได้ใช้แบบนั้น อ่านะฮะแต่ทีมงานที่รู้มือกันแล้วกับ Post p a g a r o เนี่ยคิดว่าน่าจะ น่าจะไม่มีแล้วนะฮะ อ่าน่าจะไม่มีหรือต่อให้มีก็คงจะ คงไม่ครบหรอกผมคิดว่าไม่น่าจะมีฮะไม่น่าจะเกี่ยวกันแล้วฮะระหว่าง Tech ทรี กับ Factory เนี่ยคงจะได้ใช้แค่รถในสเปคเดียวกัน แต่มันเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่าอันนั้นก็คือต้องให้ตัวนักแข่งเขาเป็นคนตัดสินใจเองหมายถึงว่า Pol Espargaro นะว่า อาร์ ซี สิบหก ในสมมุติว่าถ้าเขาไปจริงนะครับในปีหน้านี้กับปีที่เขาจากมาในปี สองพันยี่สิบ ปีสุดท้ายเนี่ยเขามีโพเดียมก็เกือบชนะอ่านะฮะนั่นก็คือเป็นการยกระดับเขาครั้งแรกเลย แต่สุดท้ายเขาเขาก็ไม่ได้ตามความสำเร็จนั้นก็ก็มาตามรถในฝันของเขาต่ออ่าเพราะว่า อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ก็คือรถในฝันในอุดมคติที่ที่เจ้าตัวมองว่ามันสมบูรณ์ perfect ที่สุดเขาเคยพูดมาก่อนหน้านั้น นะฮะ ทีนี้ถ้าไปตรงนั้นจริงก็แน่นอนแหละฮะว่าคงจะต้องมีนะฮะก็ต้องต้องมีใครสักคนหนึ่งที่จะต้องออกไปแน่ๆเดาออกไหมว่าจะเป็นแปดเจ็ดหรือสองห้าเนี่ย Tech ทรี ทีนี้พอย้อนกลับมาดูใน ปาโกซานเชสคนนี้ต่อแล้วก็จอห์นเมียร์แล้วก็ ใน Honda อาจจะมีคำถามว่าแบบนี้จอห์นเมียร์จะกลัวมาร์คมาเคสไหมกับการร่วมงานกันเนี่ยจะมีปัญหาอะไรไหมอันนี้ผู้จัดการส่วนตัวประกาศออกมาแทนนักแข่งว่าไม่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 กลัวไม่กลัวจอห์นเมียร์เขาพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วเขาไม่กลัวอยู่แล้วเรื่องนั้น เขาไม่มีแผนการอะไรที่แบบว่าจะต้องเตรียมหรือว่าไม่มีแผน B ทั้งนั้นนะฮะก็คือ ถ้าเขาไม่ได้เซ็นกับ Honda เนี่ย เขาคงกลับไปนอนอยู่บ้านละ ทำไมถึงพูดแบบนั้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้แกก็วิ่งเต้นนะครับให้นักแข่งในสังกัดเนี่ยหมายถึงว่าปาโกซันเชสนะฮะไปคุยกับรินจาวิส อ่านะจาวิสก็บอกว่ายังไม่พร้อมนะครับก็คือ ทั้งในส่วนของหมายเลขยี่สิบเอ็ดฟรานโกโมบิเดลี่เนี่ยยังคงจะอยู่กับร่วมงานกับยามาฮ่าต่อไปในปีหน้า แล้วก็ไม่มีทีมให้อยู่แล้วอืมนะฮะก็เลยตกไปส่วนของยามาฮ่าไปไปคุยกับลินจาวิสแล้ว ทีนี้ไปคุยกับอ่าเปาโลเซียเบติ อ่าบอสของทางดูคาติอันนี้เซเบติเองก็ปิดตายนะครับไม่มีการมาคุยมาอะไรกันมากมายเพราะอะไรเพราะว่าอาจจะมีทัศนคติอาจจะมีแนวทางการการทำงานที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็เลยไม่มีอะไรให้ตามต่อถือว่าปิดตายกันไปดังนั้นก็ไม่มีแล้วฮะเหลือแต่ Honda แกก็เลยถึงได้กล้าบอกไงฮะว่าถ้า Honda ไม่เซ็นนะโจนเมียก็กลับไปนอนอยู่บ้านนั่นน่ะมีอยู่แค่นั้นไม่มีแพลน B ไม่มี จะไปขับรายการนั้นรายการนี้อะไรไม่มีฮะไม่มี อืมมันก็นะฮะใดๆแล้วก็คือแต่แต่แกก็มองนะครับว่า Honda เนี่ยเป็น เป็นทีมที่แบบว่าเป็นแชมป์เป็นอะไรมามายาวนานเนี่ยเป็นทีมอันดับหนึ่งเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งแกมองว่าอย่างนี้ การที่จะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่มันเรียกว่ามันไม่ได้อยู่แค่คนคนเดียวแกก็เข้าใจนะฮะมันเป็นเรื่องของกลุ่มบุคคลหลายๆคนนะครับในองค์กรของ Honda เนี่ย นะที่จะต้องพิถีพิถันในการตัดสินใจ ก็จะประมาณนั้นนะฮะแต่แกก็บอกนะครับว่ามาร์คมาร์เกซเองก็ จริงๆแล้วต่อให้ยิ่งใหญ่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ทีมแต่ละทีมเนี่ยมันก็จะมีวันที่พวกเขาเนี่ย เรียกว่าล้มเหลวพวกเขาเจอปัญหาซึ่งในวันนี้นักแข่งอันดับหนึ่งของพวกเขานั้นเนี่ย กำลังเรียกว่าเจอปัญหามากมาย นะนะฮะกำลังเจอปัญหามากมาย ดังนั้นเขาเองก็ปรารถนานะครับปาโกซานเชสเนี่ยปรารถนาว่าอยากจะให้มาร์คมาร์เกซเนี่ยกลับมากลับมาไวๆนะฮะ เพราะว่ามาร์คเองก็ถือว่าเป็นไอคอนแห่ง แชมเปี้ยนในตอนนี้ เพราะว่า เราก็ได้เสียวาเลนติโน รอสซี่ไปแล้วนะครับหมายถึงว่า retire ออกไปแล้ว ดังนั้นก็ไม่อยากจะให้มาร์คเนี่ย retire ออกไปเช่นกันในช่วงนี้ใช่ไหมฮะก็อยากจะให้มาร์คเนี่ยกลับมาลงสนามเร็วๆนะฮะอ้าวดังนั้นก็รอดูนะครับว่า ความเคลื่อนไหวมันมันมันจะเป็นยังไงนะครับอาทีนี้เดี๋ยวจะขอพูดเรื่องราวของอ่าอีกสองคนใน Suzuki นะอันนี้จะจะวกกลับมาจะทิ้งคนอื่นที่เคยเล่ามาแล้วนะฮะจะพูดถึงผู้จัดการทีมแล้วก็อเล็กลินสักหน่อยหนึ่งท้ายคลิปนะฮะ ในส่วนของลิวิโอซัปโปนะครับผู้จัดการทีม Suzuki เนี่ยแกก็บอกว่าก็รู้สึกว่าทุกคนในทีมเนี่ยเหมือนสู้เหมือนแบบว่ายิ้มแย้ม เขาก็ยอมรับนะว่าแกแกเพิ่งมา แกไม่รู้หรอกว่าบรรยากาศในทีมในเมื่อก่อนเนี่ยมันมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ถ้ามองเป็นในตอนนี้แกแบบว่าชื่นชมทุกคนนะครับที่รู้ว่าแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะก็ยังทำเหมือนที่จะไม่มีอะไรนะครับยังคงมีพลังนะครับอย่างเต็มเปี่ยม แล้วแกก็หวังนะฮะหวังว่า จะสามารถที่จะทำผลงานได้ดีเพื่อที่จะแบบว่า จบอำลาอย่างสวยงามในสิ้นปีนี้ เพราะว่าศักยภาพต่างๆเนี่ยแกมองว่ามันมาดีนะฮะแต่ มันมาเจอผลกระทบเรื่องตรงนี้แหละเรื่องที่จะประกาศถอนตัวเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ drop ลงไปหมดใช่ฮะคือเจอแบบนี้แล้วอยู่ๆทีมงานอยู่ๆนักแข่งเนี่ยเรียกว่าประกาศออกมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะฮะเป็นใครแล้วมันจะไปมีสมาธิมีอะไรไหมถูกไหม แกก็ย้อนให้ให้ฟังนะฮะว่า ก่อนที่จะมาถึงที่ยุโรปเนี่ยนะฮะ ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยอาเล็กลินร้อนแรงมากครับ ก็เรียกว่าอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์โลกเลยนะฮะในในช่วงนั้นนะ แล้วก็ Suzuki เองก็เป็นทีมที่มีคะแนนสะสมประเภททีมเนี่ยนำอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำ แต่พอเจอข่าวนะประกาศออกมาเนี่ยว่าปีหน้าจะถอนตัวไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยฮะ ก็นักแข่งจากที่เคยนิ่งอย่างโจอันเมียนะฮะ อ่าซัปโปบอกว่าโจอันเมียนี่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนก็พลาดก็พลั้ง อาเร็กลินส์ก็เหมือนกันนะฮะ ก็คือจนเจ็บจนต้องได้พักยาวจนต้องอะไรนั่นนั่นนั่นก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งสถานการณ์ที่ที่เกิดขึ้น แล้วทีนี้มาส่วนของตัวนักแข่งนะฮะอเล็กลินส์เป็นยังไง ก็รู้สึกว่าเหมือนเจ้าตัวจะได้ รางวัลพิเศษนะครับจาก Suzuki นะฮะได้รางวัลพิเศษนะครับก็คือเป็นรถแข่ง รถแข่งคันจริงๆไม่ใช่โมเดลนะฮะ เป็นรถแข่ง จี เอ็กซ์ ดับเบิล อาร์ นะครับในปี สองพันยี่สิบ อ่าก็คือปีที่เจ้าตัวนั้นก็ชนะนะครับ ถ้าทุกคนยังจำไม่ผิดก็คือปีนั้นรู้สึกว่าจะสู้ต่อสู้กับอเล็กมาเกส โอ้ที่แบบว่าใส่ท่ากระทิงอ่ะถ้าควบกระทิงอ่ะเข้าเส้นชัยอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นทั้งคู่อันนี้ที่ได้เห็นนะฮะอันนี้ผมผมจำติดตาได้เลยนะช็อตนั้น ก็ได้ จี เอส เอ็กซ์ ดับเบิล อาร์ ไปนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันนะฮะรินเองก็ถือว่าใครที่ได้ตาม story ส่วนตัวเขานะครับก็จะได้เห็นนะว่าเขาก็จะมีรถแข่งมีแบบว่าจริงๆนักแข่งก็จะมีทุกคนแหละมันอยู่ที่ว่า ใครเขาจะแบบว่าอยากเปิดเผยอยากโชว์อยากอะไรนะฮะแต่ของรินก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันดังนั้นก็คงจะเท่ไม่หยอกนะฮะที่ได้ จี เอส เอ็กซ์ ดับเบิล อาร์ เนี่ยนะครับไป เอ่อไปไว้นะครับเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่บ้านในสเปนนะฮะก็ถือว่าใจปล้ำไหมก็รินเป็นนักแข่งลูกหม้อของ Suzuki ครับ มันมันมันก็สมควรแล้วล่ะสมควรนะฮะมันไม่มีมันไม่มีอะไรที่มันจะแบบว่าเฮ้ยน่าประหลาดใจหรอกกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสมควรเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ารินก็อยู่กับ Suzuki มาแล้วก็ภักดีความจริงแล้วทั้งคู่นะครับทั้งสี่สองทั้งสามหกเนี่ย เขาไม่อยากไปไหนนะฮะโดยเฉพาะในสามหกเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นนักแข่ง Suzuki ตลอดไปคือพูดในซึ้งเลยนะฮะโจอันเมียฮะ เขาไม่ได้มองหาทีมอื่นเลยนะครับแต่มันมันเหมือนแบบ แบบฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเลยกับการที่ Suzuki ประกาศเนี่ยนะฮะ เขายังพยายามที่จะคิดว่า ไม่มองหาทีมอื่นแล้วล่ะคือต่อให้มีข่าวล่ำข่าวลือว่าทีมนั้นทีมนี้สนใจอะไรอย่างเงี้ยว่าใจอยากจะอยู่กับ Suzuki ตลอดไป เขาก็พูดนะว่าต่อให้เขาจะไปอยู่ทีมไหนหรือว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยในใจของเขาเนี่ยนะฮะก็ยังคงเป็นนักแข่งของ Suzuki ตลอดไปโอ้นะก็น่าเสียดายนะครับน่าน่าน่าเสียดายจริงๆแล้ว ผมมองนะฮะว่าถ้า Suzuki ไม่ไม่ไปไหนซะก่อนเนี่ยผมว่านักแข่งคนนี้น่าจะเป็นอยู่เป็นตำนานคือต่อให้จะเป็นแชมป์โลกอีกไหมหรือว่าจะชนะอีกหรือเปล่าเนี่ยแต่กับการที่นักแข่งสักคนหนึ่งภักดีต่อทีมนะครับโดยที่แบบว่าไม่เคยแสดงว่าจะต้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้มันมันมันก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดเหมือนกันแต่คงจะไม่มีวันนั้นแล้วล่ะหรือนอกจากว่าอีกอนาคตสองปีสามปีสี่ปีห้าปีข้างหน้าเนี่ยถ้าโจอันเมียร์ยังลงแข่งอยู่แล้ว Suzuki กลับมาอีกครั้งเนี่ย บางทีก็ไม่แน่นะครับแต่นั่นเป็นสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของตรงนั้นมาซีเรียสเรื่องของอนาคตของเจ้าตัวดีกว่านะครับว่าจะประกาศเมื่อไหร่ยังไงกันดังนั้นรอดูสิฮะว่าในซิลเวอร์สโตนนะครับวันที่เจ็ดสิงหาเนี่ยถ้าล่วงเลยไปแล้วนะครับสัญญาของโพสต์โกน่าจะไม่มีอะไรผูกมัดกันแล้วหรือเปล่านะตามความเข้าใจของผมเนี่ยอาจจะไม่ติดขัดเรื่องข้อสัญญาตรงนี้ไหมอาจจะประกาศได้หรือเปล่ารวมทั้งรินสี่สิบสองอ่าสี่สองด้วยนะทุกคนเนาะโอเคนะครับก็ ประมาณสามทุ่มแล้วพอดีนะครับผมคงเตรียมไม่เตรียมตัวเพื่อที่จะไปชม sprint race นะครับสำหรับ เอฟ วัน ที่ Red Bull Ring ออสเตรียนะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ขอบคุณที่การติดตามสวัสดีทุกคนครับ